ฮะมันมีใบด้วยเล็กๆ ตัดให้ตรงเส้น เรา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 ตัดตรงเส้นดีกว่า เราตัดก็ตรงเส้นนะเราตัดกับตรงเส้น เราตัดก็ตรงเส้น เราตัดก็ตัดตรงเส้น
เราไม่ตรง
เฮ้ยตัดตรงเส้น นี่ก็แบบนี้ ได้แล้วครับ
ได้แล้วหนึ่งเส้น เอาเส้นต่อไปเลย ตัดไม่ตรงเส้นก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็พยายามตัดให้ตรงเส้น
ตรงเส้น ต้องลองตัดให้ตรงเส้นค่ะ แล้วเราก็ตัดให้ตรงเส้นกันเหมือนกันนะแล้วก็ตัดให้ตรงเส้นเหมือนกันแล้วก็ด้วยแล้วก็ด้วยแล้วก็ด้วย เอากัดเอากัดตัดตัดได้แล้วค่ะเส้นที่หนึ่งค่ะ
ได้แล้วค่ะเส้นที่หนึ่ง
เก่งมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
ไปเส้นที่สอง
ที่เราสองเส้นที่
เก่งมากเลยค่ะ
ครูคะตรงไม้นี้ตัดไม่ยากเสร็จแล้วได้หนึ่งเส้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้หนึ่งเส้นแล้วอ้าวกีดี้ดูถึงหน้านั้นแล้ว เอากีดี้ทำไมทำเร็วขนาดนั้น กีดี้ชอบทำเร็วอ่ะ ทำไมกีดี้ชอบทำเร็วขนาดนี้อ่ะ เพราะกีดี้เขาเก่งไง ใช่ไง ใช่กีดี้เก่ง
ไหนอ่ะ
เสร็จแล้วอีกอันหนึ่ง
เก่งมากครับ
เสร็จแล้วอีกอันหนึ่ง เอ้ยของเราเสร็จแล้วน้อง
ขาดแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร พยายามตัดให้ตรงเส้นนะคะ
ไม่เป็นไรกันไหน เสร็จแล้วค่ะครู
ได้เขียน
ของน้องกิลลี่เสร็จหมดแล้วค่ะ โอ้โห ตรง ตรงเส้นเก่งมากเลย ของน้องกีดี้เสร็จแล้ว คอยเพื่อนแป๊บนึงนะคะ
เสร็จแล้ว
ของน้องแจ็คเสร็จแล
ครู้ค่ะของหนูก็เสร็จแล้วค่ะ
ว เป็นการเขียนรูปสี่เหลี่ยมแบบมีมุมชัดเจน เอาลงมือทำได้เลยค่ะ ของเด็กสี่ขวบ ประเมินพัฒนาการ ผิดก็ไม่เป็นไรค่ะ น้องไม่ต้องลบ น้องวาดที่ว่างได้เลย
เสร็จแล้ว
ตรงไหนว่างวาดได้เลย
เอ้า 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 วาดผิด วาดเล็กวาดเล็กตัวเล็กวาดผิด มีแค่นี้ได้แล้วสี่เหลี่ยมนี่ค่ะ เสร็จแล้ว
ใครเสร็จแล้วเขียนชื่อเลยค่ะ
เย้ คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ
เด็กๆลุกขึ้นไปเอาป้ายชื่อค่ะ
คุณครูคะนี่ค่ะ
ค่ะ
หนูทำได้
คนก็ชัดเจน บางคนก็ต้องใช้ความพยายาม
อันนี้ของใคร ของฉัน
พัฒนาการของ
หอย
เด็กสี่ขวบ
ของฉันอันใหญ่มาก
เขียน หนัง ลักษณะคล้ายตัวหนังสือลอกตามแบบ
เขียนเขียนตอนนี้ตาม
ค่ะ อ่าเริ่มร้อยรูได้เลยค่ะ
โอเค เย้ ร้อยขึ้น
อ่าร้อยทุกรูเลย
ร้อยลง
ร้อยขึ้นร้อยลง
ร้อยลง ร้อยขึ้นร้อยขึ้น เอ้ยไหนร้อยขึ้นวะ
เอารูใกล้ๆกันร้อย ร้อยรูใกล้ๆกันร้อยไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ลง ร้อยขึ้น ดูนี่คนแบบนี้เหรอ เดี๋ยวเอาได้ ร้อยลง ร้อยขึ้น ร้อยลง ร้อยขึ้น ร้อยขึ้น ร้อยลง ร้อยลง ร้อย ร้อยขึ้น ร้อยลง ไม่ใช่ร้อยลง ครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ ร้อยลง
อืมขอชมช่วยคุณครูดูหน่อยเร็วเก่งมากเลยครบทุกรูเลยเก่งมากเลยค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งคนเอาคนที่สองครบทุกรูเก่งมากเลย เอาคอยเพื่อนเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นการสอบประเมินพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก ให้มีความสัมพันธ์ระหว่างมือกับสายตา
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ เป็นแค่คอ สวยมากเลยแค่คอเสร็จแล้วเราทำเป็นแค่คอ
ประเมินพัฒนาการเด็กสี่ขวบ
ลอยขึ้น งิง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 
ลำดับเหตุการณ์
โอ้ย ค่ะอีก
ของเด็กสี่ขวบ
อืม
คุณครูจะให้เป็นกระดาษแล้วให้เด็กๆตัดเรียงลำดับ เหตุการณ์เองค่ะ ประเมินความสามารถในการคิดรวบยอดของเด็กๆค่ะสี่ขวบเรียงลำดับเหตุการณ์ สี่เหตุการณ์
คุณครูคะหนูตัดเสร็จแล้วแล้วก็ไหนแผ่นอ่ะ
อยู่บนโต๊ะคุณครูค่ะน้องไปเอาได้เลย
ค่ะ เด็กนะ โอ๊ย ไม่ดูเป็นแล้ว ไม่ดูอันเดียวกันเลย อันนี้ก็อันนี้ก็ อันนี้อันเดียวเลย ไม่รู้ที่เขียนว่าบินคีราแจ็คเป็นคาวบอยแจ็คเป็นคาวบอยไปเจอคีราฟแล้วก็แจ็คไป ไปเขโคคีราฟ โอ๊ย ทำมาเห็นอีกของฉัน ใช่
แล้ว เก่งจังเลยไหนลองเล่าให้คุณครูฟังซิว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ครูคะ
ไหนลองเล่าให้ครูฟัง
นี่ เด็กไปเจอคีราฟ
เจอยีราฟแล้วก็
ค่ะ
คุณครูคะ
ปียีราฟ
อัน
ค่ะ
แขนคอยีราฟ
นั้นหนูเสร็จแล้วค่ะ
ไป
คุณครูคะ
ค่ะ
อันนั้นหนูที่หนูกัดกระดาษแล้วค่ะ
แอปเปิ้ล
ค่ะ ไปเอากระดาษบนโต๊ะคุณครูเลยค่ะ